วันนี้ครูบูมมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังครับ เป็นการ recap แล้วกันนะครับ บทสนทนาของลูกศิษย์ครูบูม2คนคุยกัน เรื่องของปัญหาเรื่องของทรงผมและชุดนักเรียนครับ ซึ่งทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าในเมืองไทยเราเนี่ยเรื่องของทรงผมและก็ชุดนักเรียนของนักเรียนเนี่ยเป็นปัญหามาอย่างยาวนานแล้วที่เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่แบบไป fix เขาหรือไปจำกัดว่าจะต้องตัดผมแบบไหน จะต้องแต่งตัวแบบไหนนะครับถึงจะต้องเข้าโรงเรียนถึงจะต้องไปเรียนได้นะครับ ซึ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยหรือว่าลูกศิษย์ของครูบูมไม่ชอบเลยครับ คือเขาไม่อยากตัดผมในสิ่งที่โรงเรียนให้ตัด เขาไม่อยากใส่ชุดนักเรียนในสิ่งที่รัฐบาลบอกว่าต้องใส่นะครับ แต่ครูบูมก็แอบฟังพวกเขาคุยกัน แล้วก็อยากถามพวกเขาว่า ครูบูมก็เห็นด้วยนะเพราะครูบูมก็เชื่อว่าอิสรภาพเนี่ยจะนำไปสู่ จินตนาการได้มากกว่า จะนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ได้มากกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรามีความสุข อันเกิดจากการ มีทรงผมเท่ๆสวยๆหรืออาจจะเกิดจากการแต่งตัวที่เราชื่นชอบ เราจะเพิ่มความมั่นใจภายในตนเองได้ถูกต้องไหมครับและเมื่อไหร่ที่เรามั่นใจภายในตนเองเนี่ยมันก็จะนำมาสู่การที่เรา จะตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างได้มากเพิ่มขึ้น อันนี้ครูยอมรับว่าจริงนะครับ แต่คุณลองคิดดูแล้วกันว่า สมมุติว่า วันนี้เราไม่ได้แต่งตัวหรือไม่ได้มีทรงผมแบบนี้ ซึ่งเด็กๆทุกคนก็อาจจะบอกว่าทรงผมและชุดนักเรียนก็ไม่ได้มีผลต่อการเรียน คุณครูก็เลยพูดขึ้นมาว่า งั้นแสดงว่าฉันให้เธอแต่งชุดนักเรียน หรือให้เธอตัดผม skinhead มาก็ได้นะสิ เพราะว่ามันไม่มีผลต่อการเรียน เห็นไหมครับ มันก็จะย้อนแย้งกันเอง เพราะฉะนั้นในอนาคตครูมองว่าการศึกษาไทยก็ควรจะมีการปรับตัวในเรื่องนี้ พอสมควรนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปถึงขั้นที่อารยะแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจถึงธรรมชาติของมนุษย์เลยว่า มนุษย์นี่คืออิสระ มนุษย์นี่คือแบบเหมือนที่คุณแม่สิตางบอกไง <laughs> คนไทยแปลว่าอิสระ มนุษย์ก็แปลว่าอิสระเช่นเดียวกันนะ คือมนุษย์ไม่ชอบอะไรที่มาจำกัดจำเขียนเขาแบบเขาอยากได้อิสระภาพนะครับ แต่มนุษย์ทุกคนที่เป็นวัยรุ่นก็ต้องตอบตัวเองได้เช่นกันว่า แล้วอะไรที่จะมาเป็นเครื่องมือในการฝึก ให้เราเป็นคนที่มีอิสรภาพที่อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ ที่อยู่บนขอบเขต และช่วยฝึกให้เรามีวินัยได้ ที่นอกเหนือจากการแต่งตัวหรือการตัดผม มันคือเครื่องมืออะไร ถ้าวันนั้นเราหาเครื่องมือนั้นได้นะครูบุ๋มก็เชื่อว่ารัฐบาลหรือกระทรวงศึกษาธิการ หรือโรงเรียนก็คงจะไม่บังคับให้เราแต่งชุดนักเรียน หรือ เราแต่งหรือเราตัดผมแบบไหนหรอกเราก็คงจะได้ทำในสิ่งที่เราชอบสักทีนะครับวันนี้คำตอบของครูบูมอาจจะดูเป็นกลางเพราะครูบูมก็ไม่อยากดราม่าด้วยเนาะ ลึกๆครูบูมเห็นด้วยกับในเรื่องที่เด็กๆต้องการคืออาจจะมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาเป็นบางวันหรือบาง week ที่สลับกันให้เด็กๆสามารถแต่งตัว private ได้หรือตัดผมในสิ่งที่ตัวเองชอบในเทอมแรกหรือเทอม2นะครับและแต่ก็ต้องมีเงื่อนไขเช่นเดียวกันว่าขอบเขตอยู่แค่ไหนชุดเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีข้อกำหนดนะครับว่าในเรื่องของช่วงเวลาในการตัดผมแบบนั้นหรือเรื่องของการแต่งตัวแบบนั้น จะต้องมีขอบข่ายมากน้อยแค่ไหน เพื่อเป็นการไม่ให้มันมากเกินงามของวัยเรียน เพราะเราก็ต้องยอมรับว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือความเรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะ ไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากมาย ไม่ต้องแต่งตัวชุดนักเรียน แต่ก็ไม่ต้องแต่งตัวแฟชั่นด้วยเช่นกันไงนึกออกไหมคือแต่งตัว เพื่อเป็นการปกปิดส่วนหนึ่งของร่างกายเพราะสุดท้ายแล้วเรามุ่งไปที่การเรียนไม่ใช่หรอเรามุ่งไปที่ความรู้ที่เราจะได้รับจากอาจารย์จาก professor จากคุณครูไม่ใช่หรอถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นครูบุ๋มก็คิดว่า ทุกคนคงจะได้เห็นถึงความสำคัญของการศึกษามากขึ้น มากจนเราลืมนึกถึงเรื่องของทรงผมและชุดนักเรียนไปได้ เมื่อไหร่ที่เราคิดได้แบบนั้นนะ ครูบุ๋มหวังอย่างยิ่งเลยว่าการศึกษาของเราจะได้พัฒนากันมากขึ้นครับ